ระบบยิงจรวดแบบ T ขีดล่าง แปดสิบ เป็นหนึ่งในระบบอาวุธที่ได้รับการพัฒนาเพื่อตอบสนองต่อภารกิจทางการทหารที่ต้องการการโจมตีจากระยะไกลและความแม่นยำสูง โดยระบบนี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้สามารถปล่อยจรวดหรือขีปนาวุธจากยานพาหนะติดตั้ง ซึ่งมักจะเป็นรถหุ้มเกราะหรือรถยนต์ทางยุทธวิธีที่สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วในทุกสภาพภูมิประเทศ ทีขีดล่าง แปดสิบ จัดอยู่ในกลุ่มระบบปล่อยจรวดหลายลำกล้องหรือระบบยิงจรวดจากแท่นยิงเคลื่อนที่โดยมีเป้าหมายหลักในการโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินในระยะไกล เช่นจุดบัญชาการของศัตรูระบบป้องกันภัยทางอากาศคลังอาวุธและฐานปฏิบัติการภาคสนามของฝ่ายตรงข้าม ระบบนี้สามารถใช้งานได้ทั้งในการรบแบบดั้งเดิมและในการปฏิบัติการพิเศษภายใต้สภาวะแวดล้อมที่ซับซ้อน โครงสร้างหลักของระบบ T ขีดล่าง แปดสิบ ประกอบด้วยแท่นยิงแบบเคลื่อนที่ซึ่งติดตั้งอยู่บนยานพาหนะที่สามารถวิ่งได้ด้วยความเร็วสูงบนถนนและพื้นที่ขรุขระแท่นยิงนี้สามารถหมุนและปรับมุมยิงได้หลากหลายทิศทาง ทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างยืดหยุ่นจากหลากหลายตำแหน่ง นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมการยิงและระบบนำวิถีที่ช่วยเพิ่มความแม่นยำและลดความคลาดเคลื่อนขององค์การยิง ระบบจรวดของ T ขีดล่าง แปดสิบ รองรับการติดตั้งหัวรบหลายชนิดตามความเหมาะสมของภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นหัวรบแรงระเบิดสูง หัวรบเจาะเกราะหรือหัวรบแบบกระจายแรงระเบิดเพื่อทำลายเป้าหมายกลุ่มใหญ่ขึ้นอยู่กับลักษณะของเป้าหมายและสภาพแวดล้อมการรบ โดยสามารถเลือกประเภทของหัวรบได้ตั้งแต่ก่อนการปล่อยจรวด ซึ่งช่วยให้ผู้ปฏิบัติการสามารถปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ได้อย่างเหมาะสม ระบบควบคุมของ T ขีดล่าง แปดสิบ ยังได้รับการติดตั้งอุปกรณ์ตรวจจับและเล็งเป้าหมายที่ทันสมัย เช่นกล้องตรวจการในเวลากลางคืนเซ็นเซอร์ตรวจจับความร้อนและระบบเรดาร์ระยะใกล้และระยะไกล ซึ่งช่วยให้สามารถใช้งานได้ทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน รวมถึงในสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวยการทำงานร่วมกันของระบบนำวิถีและระบบตรวจจับเป้าหมายช่วยลดระยะเวลาระหว่างการตรวจพบเป้าหมายจนถึงการยิงจริง ทำให้สามารถตอบโต้ได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ทีขีดล่าง แปดสิบ ได้รับการออกแบบให้รองรับการปฏิบัติงานในรูปแบบกองกำลังผสม โดยสามารถทำงานร่วมกับระบบป้องกันภัยทางอากาศ รถถังหลักและหน่วยทหารราบได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการรบแบบบูรณาการนอกจากนี้ระบบยังมีความสามารถในการเคลื่อนย้ายและติดตั้งได้อย่างรวดเร็ว ช่วยให้สามารถเปลี่ยนตำแหน่งยิงได้ภายในระยะเวลาอันสั้น ลดโอกาสในการถูกตรวจจับและโจมตีตอบโต้จากฝ่ายตรงข้าม หนึ่งในจุดเด่นของระบบ T ขีดล่าง แปดสิบ คือความสามารถในการยิงโจมตีจากระยะไกลที่มีความแม่นยำสูง ซึ่งเหมาะสมอย่างยิ่งกับการปฏิบัติการในลักษณะสนับสนุนทางยุทธศาสตร์ การยิงสามารถดำเนินการจากระยะปลอดภัยโดยไม่จำเป็นต้องเข้าใกล้แนวหน้าหรือพื้นที่อันตรายโดยตรง นอกจากนี้ระบบยังสามารถรับข้อมูลจากหน่วยลาดตระเวนหรือโดรนตรวจการเพื่อเพิ่มความแม่นยำในการกำหนดพิกัดเป้าหมาย ระบบขับเคลื่อนของยานพาหนะที่ติดตั้ง T ขีดล่าง แปดสิบ มีความสามารถในการวิ่งผ่านพื้นที่ทุรกันดาร เช่นพื้นที่ภูเขาลุ่มน้ำหรือเขตป่ารกทึบโดยไม่สูญเสียความคล่องตัวหรือเสถียรภาพในการปฏิบัติงาน ซึ่งช่วยให้สามารถเข้าถึงพื้นที่ที่ยากต่อการเข้าถึงและปฏิบัติการได้แม้ในสถานการณ์ที่ซับซ้อน ระบบ T ขีดล่าง แปดสิบ ยังถูกออกแบบให้สามารถดำเนินการในรูปแบบอัตโนมัติหรือกึ่งอัตโนมัติ โดยมีระบบควบคุมกลางที่ช่วยให้เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมการทำงานทั้งหมดจากภายในยานพาหนะ ลดความเสี่ยงต่อชีวิตของผู้ปฏิบัติการ นอกจากนี้ระบบยังสามารถบันทึกข้อมูลการยิงและการเล็งเป้าหมายไว้ใช้ในการวิเคราะห์ผลการปฏิบัติภายหลัง ในด้านความปลอดภัยระบบ T ขีดล่าง แปดสิบ ได้รับการติดตั้งระบบป้องกันตนเองในรูปแบบต่างๆ เช่นระบบปล่อยควันพรางตาระบบเตือนภัยเมื่อถูกเล็งเป้าหมาย และระบบสื่อสารเข้ารหัสที่ช่วยรักษาความปลอดภัยของข้อมูลทางยุทธศาสตร์ โดยรวมแล้วระบบยิงจรวด T ขีดล่าง แปดสิบ เป็นระบบอาวุธที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อเสริมสร้างขีดความสามารถในการโจมตีของกองทัพ โดยเน้นที่ความคล่องตัวความแม่นยำและความสามารถในการปฏิบัติงานภายใต้สภาพแวดล้อมที่หลากหลาย ระบบนี้สามารถตอบสนองต่อสถานการณ์การรบที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และรองรับการใช้งานทั้งในสงครามขนาดใหญ่และปฏิบัติการเฉพาะทางที่ต้องการความรวดเร็วและแม่นยำในการโจมตี ทั้งหมดนี้คือข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับระบบยิงจรวดแบบ T ขีดล่าง แปดสิบ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญขององค์การเสริมสร้างศักยภาพในการป้องกันและการตอบโต้ทางทหารอย่างมีประสิทธิภาพในยุคปัจจุบัน